กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวซามูไรสายเลือดไทยทุกๆท่านวันนี้กระผมฮิมุระไทยเคนชินก็มีงาน rare item มานำเสนออีกแล้ว นี่คือดาบคาตานะในชุดฝักด้ามชิราซายะทรงกลม ทำจากไม้พยุงแท้นะครับ ชั้นวางดาบที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยคือไม้สัก แต่ฝักและด้ามของดาบทำจากไม้พยุง ลายสวยงาม ประดุจดัง แก่นไม้พันปีนะฮะ ไม้พยุงนี่ราคาสูงพอๆกับ ก็สูงเท่ากันนะฮะกับไม้สัก แต่พยุงจะมีอยู่แค่สองเกรดครับ ราคาก็เลยค่อนข้างที่จะทรงตัว ไม้สักมีหลายเกรดหลายสายพันธุ์นะครับ ราคาก็จะลดหลั่นตามเกรดตามสายพันธุ์นั้นไปนะครับอ่ะเราไม่พูดพร่ำทำเพลงมาชมความสวยของใบดาบกัน นี่คือใบดาบทำจากเหล็ก ที สิบ ขัดใสนะครับ ฮาร์มอน ดี จี เอส เอช หรือว่า โซจิ เขามังกรนั่นเองนะครับ นี่คือใบดาบ ที่เต็มไปด้วยขุมพลังนะฮะ ปลายดาบรับคมหักมุมคิสกิแท้นะครับ ปลายดาบ ปลายแหลมแทงได้นะครับ เปิดคมพร้อมใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมกันกระแทกเขาควายหนึ่งจุดนะฮะ กับเซตชิราซายะตัวนี้ โอ้โห ดูนะครับผม ใบดาบสวยงามมากครับ ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวงานแบรนด์นาตะไทชินะครับ ไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังอีกแล้ว โอ้โห ดูลายไม้ สวยงามมาก เดี๋ยวผมจะ สวมเอา ดาบสวมฝักให้ดูแบบเต็มๆนะครับ ดูลายไม้ไปก่อน นี่คือไม้พยุงคัดเกรดนะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นไม้สงวนและหายากมาก ไม้พยุงมีความเชื่อมาตั้งแต่โบราณนะครับ เชื่อกันว่าใครมีไว้ครอบครองไว้บูชาแล้วเนี่ย จะมีแต่ผู้ใหญ่นะครับ มาพยุงค้ำจุนค้ำชู นะครับ ดวงจะดีนะครับ ศัตรูจะแพ้พ่ายนะครับ เป็นไม้มงคลของไทยเรานะครับ อยู่คู่ไทยเรามาตั้งแต่นานนม ไม่ธรรมดาครับผม นี่คือ ปากฝักกันกระแทกเขาควายหนึ่งจุดนะจ๊ะ เห็นไหมครับว่าไม้แท้นะครับ เห็นไหมครับ ด้านใน ลายไม้พยุงแท้ๆเลยนะครับ อ่า นี่ครับ ปลายดาบรับคมหักมุมคิสกิแท้ฮาร์มอน ดี จี เอส เอช นะฮะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูตัวเต็มกันนะครับ ว่า เวลาสวมเข้า ฝักกับด้ามแล้วเนี่ยจะสวยขนาดไหนมาดูกันเลย ปิ้ง พอสวมเข้าฝักด้ามแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ โอ้โห สวยงามอย่าบอกใคร มันใสปิ๊งวิงวับ ลายไม้สวยงามมาก ซึ่งหายากมากนะครับ ผมบอกเลย เซตนี้ถ้าไปสั่งทำต่ำๆนะครับ เฉพาะฝักกับด้ามนี่ สามสี่พันไม่อยู่ครับ ผมก็รู้กันอยู่ว่าเขาขายเป็นศอก ศอกละสี่ร้อยนะครับ ไหนจะค่าช่างค่าฝีมืองานฝีมืออีก โอ้โห เซตนี้ราคาถูกๆครับ ถูกมาก ดูใต้คอมเมนต์เลยว่าถูกแค่ไหน คนจะตกใจร้องอู้หูอาหากันเลยทีเดียว อ่ะ ขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามชมคลิปของ ร้านไทยเคนชินของเรามาจนจบนะครับ สวัสดีครับ